สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM 95.5 เสนอข่าวท้องถิ่น
องค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อและหมอกควันกำจัดยุงลายก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ให้แก่โรงเรียนในพื้นที่ตำบลกำแพงอำเภอละงู ป้องกันโควิด -19 และโรคไข้เลือดออก ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวครับ นางสำลีลัคนาวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงดำเนินการพ่นยาฆ่าเชื้อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 และโรคไข้เลือดออกณโรงเรียนบ้านป่าฟางหมู่ที่ 9 และโรงเรียนบ้านทุ่งเสม็ดหมู่ที่ 11 อำเภอละงูจังหวัดสตูลก่อนเปิดโรงเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและเฝ้าระวังโรคไข้เลือดออกและเชื้อโควิด -19 ในเด็กนักเรียนทุกระดับชั้นองค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงได้ออกดำเนินการฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายก่อนช่วงเปิดภาคเรียนให้แก่โรงเรียนในสังกัดที่องค์การบริหารส่วนตำบลกำแพงให้การดูแลรวมทั้งสิ้น 12 โรงเรียนโดยแบ่งเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปฐมวัยจำนวน 6 แห่ง ให้การดูแลรวมทั้งสิ้น 12 โรงเรียนโดยแบ่งเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปฐมวัยจำนวน 6 แห่งระดับประถมศึกษาจำนวน 5 โรงเรียนและโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาจำนวน 1 โรงเรียนสำหรับมาตรการป้องกันโควิด -19 เป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขโดยกระทรวงศึกษาธิการได้นำมาปรับใช้เพื่อป้องกันโรคและเป็นการเปิดเรียนหลังปิดภาคเรียนมาร่วม 2 ปีรวมถึงโรคไข้เลือดออกสามารถพบได้ตลอดทั้งปีในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนซึ่งเป็นเสมือนแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายดังนั้นโรคไข้เลือดออกจึงเป็นโรคติดต่อที่มีการประกาศเตือนให้มีการเฝ้าระวังโรคในประเทศไทยเพราะมีอัตราการป่วยและการแพร่ระบาดค่อนข้างสูงอนุชา หมัดอดัม สวท.สตูลรายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ radio.prd.go.th/stool